สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียแต่เช้าๆเด้อค่ะท่านผู้ชมพุ่นนะค่ะ หมอกก็ลงค่ะ ตั้งแต่ตี 5พุ่นนะคะท่านผู้ชม พ่อสำเนียงโทรมาค่ะ เพิ่นได้ตัวเด็ดมาฝากพี่น้อง FC ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็อยู่ในเครือข่ายของทางพ่อพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชม อันตัวนี้คลิปนี้บ่แม่นเลขปู่เด้อค่ะ เพิ่นโทรมาแต่ตี 5 เพิ่นอยากให้พี่น้อง FC ถืกค่ะท่านผู้ชมค่ะ เสียงน้ำเชียก็สิเป็นเสียงหมืบๆเด้อค่ะท่านผู้ชม มันแต่เช้าค่ะ เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อสำเนียง น้ำเชียก็ขอขอบพระคุณพ่อที่โทรมาบอกน้ำเชีย ส่งให้พี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะ เบิ่งแน่ค่ะท่านผู้ชม แต่เช้าเสียงเขียดเสียงหยังก็ฮ้องค่ะ ตี 5 เลยเด้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้น้ำเชียเปิดไฟหลังบ้านเด้ค่ะนี่ เดี๋ยวไปคือแจ้งเนาะค่ะเนี่ย พุ้นนะคะท่านผู้ชม เย็นเย็นเย็นสบายพร้อมค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมาฟังกันเลยนะคะว่าสิเป็นตัวใดค่ะ เพิ่นว่ามันเข้าดีค่ะ
ฮัลโหล
พ่อสวัสดียามมื้อเช้าเช้าๆค่ะ
ครับ
ค่ะ นึ่งข้าวแล้วบ่พ่อ
ยังเลย
โอ้ ค่ะ แต่เช้าหลายค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
ครับ
อันน้ำเชียก็อยู่หม่องท่งพุ้นที่พ่อ เสียงเขียดฮ้อง ค่ะ แต่เช้าค่ะท่านผู้ชม พ่อ คือว่า ครับ อันมีเลขมาแต่ไสก็พ่อ
เออ นี่ก็มีมาก็คือว่าเนี่ย เพราะว่ามันก็ขายใหม่มาเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องการตรงนี้ออก ลองเบิ่ง เพราะว่าถ้ามันเข้าห้องสองครั้งเขาสิปล่อยเลยซั่น เขาลองเบิ่ง ลองนี่ ลองเบิ่งว่ามันเป็นจังได
ค่ะ
พอเขาเฮ็ดมามันก็ถืกประจำ
โอ้
จักสิบนสิล่างเด้อ เลขภายในห้าตัวนี่
ค่ะ
จะออกจนได้ เขาว่าจังซี่
แต่ว่าพ่อมันมีห้าคู่ บ่บนกะล่างจังซี่บ่พ่อ
บ่บนกะล่าง แต่ว่าหัวออกกูเสีย
ค่ะ
แต่ว่าเขารู้จักว่าพอโตนี้ออกคลิปอยู่ เขาเบิ่งอยู่ แต่ว่าเขาก็สิตวนสายคือว่าเนี่ย ให้ทดลองเบิ่ง เอาเลขล็อกนี่ไปใส่ลองเบิ่งเด้อ
ค่ะ
เลขหลักโตเดียว เลขหลักเดียว บ่มีหลายหลัก บ่มีกลับ บ่มีปีน ว่าซั่นเขาว่า แต่ว่ามันไปแต่ไปบนไปล่าง
เดี๋ยวนะพ่อ
เรียกไปบนเรียกไปล่างนี่
พ่อบัดนี้ เพิ่นมาแต่ไสก็พ่อ
เดี๋ยวนี้เส้นสังคมตรงมาให้
อ๋อสร้างคอมค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า
เพิ่นบ่
เพิ่นบ่ให้เปิดออกชื่อเพิ่นพร้อมให้บอกได้
เพิ่นก็หลอกคือเพิ่นก็ให้เอาเลขชุดนี้ลองเบิ่งลองมาดูมันเคยเข้าประจำเลยว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า10เที่ยไม่พลาดอีกเที่ยนึง
อืม
แต่มันสิไปบนไปล่างจังซี่ก็บ่จักแต่ว่ามันไปบนหลายกว่าล่างเพราะว่า
ค่ะ โอ้ 10งวดหลุด1ครั้ง
ครับ
ค่ะอาจารย์สั่งความ
เขาว่าจังซี่
อืม
แล้ววันเลยเที่ยวเขาเลยเขียนหนังสือมาส่งมาให้
งวดว่าหันเพิ่นเข้าหยังพ่อ
เราตัว ฮะ
งวดว่าหันเพิ่นเข้าหยังค่ะ
เขาบนแล้วว่า
โอ้งวดว่าหันเข้า07
ครับ07 08 09
เอาพ่องวดนี้ตัวใดพ่อลองเบิ่งกันนะค่ะ
00 มานี่เขาก็ส่งโตมาเลยล่ะว่า
ค่ะ
มันเป็นยังไง ว่าอยากเขาจะให้ออกลองเบิ่งเขาที่โจรชาติว่าเขาถูกเขาอยากจังซี่ละ
โอ้ยขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเด้อค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
บ้านเพิ่นเลยเขียนมาให้ว่า หลักเจ็ดงวดนี้
หลักเจ็ดเท่า
ครับหลักเจ็ด
ค่ะหลักเจ็ดค่ะ
หลักเจ็ดมันได้แก่อย่างเนี้ยท่าน เพิ่นเลยเขียนมาให้ว่า70 71 72 77 78มี5ตัว
70 71 72 77 78ค่ะ
ครับ นี่อย่างสี่
บ่เน้นแม่นบ่พ่อ
โด ยมากเรียกบ่กลับเด้
โอ้
แล้วบางทีก็กลับโดนๆก็กลับเทื่อนึงแต่ว่ามันไปบนไปล่างอยู่ที่ละ
ค่ะ
ระวังเบิ่ง แต่ว่าคือบนหลายก็ล่าง
เพิ่นมาหลักเจ็ดค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
ครับคนมาหลักเจ็ด
มาหลักเจ็ด ลองเบิ่งเด้อค่ะบนรางเลขส่วนมากสิบ่ต้องกลับค่ะ
วันนี้ถ้าหากว่าคำมันเขางวดนี้งวดหน้าไว้ส่งมาอีกเพิ่นให้เป็นจังการให้เลยว่าซั่น
อืมค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอาจารย์มาจากสังคม ส่งมาให้พ่อสำเนียงพ่อสำเนียงก็ส่งมาให้น้ำเชีย น้ำเชียก็ส่งให้พี่น้อง FC ค่ะ
ครับ
เอาอากาศก็ดีที่พ่อมื้อนี้
ครับอากาศดีแต่พี่ดอก
ค่ะ ตื่นขึ้นมาได้พ้อกับตัวเลขแม่นๆเลยค่ะท่านผู้ชม ตีห้า <laughs> ตีห้าหมอกก็ลงที่พ่อมื้อนี้
ครับ เป็นแต่ลมแต่ฟ้องแดงจึงฟ้าก็ได้แต่สองมา
เอ้าแดงจึ่งครึ่งเบิ่งได้เฒ่าเพราะว่า แดงจึ่งครึ่งอยู่ของเฮาก็แดงคือกันเนาะ
ครับผม
ค่ะ แดงคือเป็นตาแดดคักเนาะพ่อ
เออโอ้ยเป็นแดดคักเลยอ่ะ
โอ้แดงคือกันเนาะท้องฟ้าก็เลย
ไปใช้ไว้มันฮ้อน
โอ้ยฮ้อนคัก
ฝนตกเมื่อวาน
ฝนตกเมื่อวานเมื่อก่อนแห้งคักเนาะพ่ออยู่พุ่นแห้งคักบ่
ครับแห้งเลยอ่ะ ใครอยู่ลมบ่แห้งปานใดอยู่นี่บ้านเชียงวังบ้านเปิดเป็นแถบเลย
ค่ะ เอางวดนี้ก็เป็นงวดแรกเพิ่นอยากให้พี่น้อง FC เบิ่งอาจารย์มาจากสร้างความเนาะพ่อ
ครับ
ค่ะ เอาน้ำเสียก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมท้องฟ้ากำลังสิแจ้งเนาะค่ะกำลังสิแจ้งสิไป6 โมงแล้วค่ะ คือแดงคักถึงค่ะท่านผู้ชม คือพอสำเนียงว่าอีหลีค่ะพูดนะคะท่านผู้ชมน้ำก็ยังหงอยู่ค่ะ หมอกก็ลง แต่ว่าตอนนี้เพิ่นสิไปเก็บแมงมันกันเลยค่ะท่านผู้ชมเมื่อคืนก็ออกแมงมันค่ะ เอาคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปแรกเนาะค่ะ พอเพิ่นโทรมาแต่ตี 5พุ่นนะคะท่านผู้ชมค่ะน้ำเชี่ยกับฟ้าวลูกอยากได้ตัวเลขไปให้พี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ เลขก็หลายหม่องหลายทีน้ำเชี่ยมีหน้าที่นำหาแนวทางมาฝากพี่น้อง FC พี่น้องก็เบิ่งพิจารณาเอาเรียกเอาเด้อค่ะ ว่ามักสำนักใดก็จัดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีหลากหลายมาให้เรียกเบิ่งค่ะ พี่น้องบางท่านเพิ่นก็ว่าจัดมาโหลดน้ำเชี่ย บางท่านเพิ่นก็ว่าโอ้ยคือหลายคักแท้เนาะหลายสำนักจักสิเรียกสำนักใดดวงล้วนๆเด้อค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยเป็นเจ้าของช่องค่ะบ่รู้ว่าจักสิเรียกสำนักใดค่ะ เอาง่ายๆสำนักที่พี่น้อง FC ที่เพิ่นเคยตามก็คือสำนักเก่าที่เพิ่นเคยตามค่ะเพิ่นก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกพี่น้อง FC อยู่ที่ค่ะท่านผู้ชมที่เพิ่นเขาดีๆเลขเด่นจังสีเพิ่นก็เอามาประกบกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาอาจารย์สร้างข้อมเพิ่นส่งตัวเลขให้พอสำเนียง10งวดเพิ่นจะค่อยสิไปหลุดงวดเดียว เลขบนล่างเลขหาคูเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้วิ่ง7เพิ่นงวดนี้เพิ่นให้หลัก7มาเด้อค่ะท่านผู้ชม 70 71 72 77 78 ค่ะ เพิ่นบอกว่าเลขบ่ค่อยกลับเด้อค่ะท่านผู้ชม บนล่างบ่ค่อยกลับ แต่ส่วนมากพี่น้องก็กันไว้แน่เด้อค่ะ เพราะว่าพอเจริญศิลป์ก็บอกว่ากินข้าวให้มีกับจังซี่เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นงวดแรกของอาจารย์สังคอม โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ